นะคะ คุณชดาพัฒน์นะคะ รับไมค์ทองคำได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ MC โค้ชหมูคนสวยนะคะ ที่ยื่นไมค์ทองคำมาให้ มิเชล ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวนะคะ มิเชล T2R ค่ะ เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นคนอำเภอยางตลาดเนาะ ก่อนอื่นกว่าสิ่งใดก็ขอบคุณตัวเอง แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ชี้แนะช่องทางให้และเปิดโอกาสให้ก็คือโค้ชพี่แหม่มนะคะ โอกาสมันก็เหมือนไอติม ถ้าเราไม่กินมันก็ละลายค่ะ ตัว มิเชลเองก็ได้รับโอกาสจากโค้ชพี่แหม่มนะคะ ขอบคุณโค้ชขอบคุณครู ขอบคุณห้อง CEO ทุกท่าน และโค้ชทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอบคุณท่านประธานและท่านรองที่มีระบบแพลตฟอร์ม ให้เราได้สร้างรายได้ ตัวมิเชลเองนะคะ เมื่อก่อนเป็นมนุษย์เงินเดือนมา 30 กว่าปีนะคะ แล้วก็เคยทำเป็นตัวแทนประกันชีวิต แล้วก็เมื่อก่อนก็มีคนมาเคยชวนมาทำเครือข่าย เราคิดว่างานประจำเรามั่นคง เหมือนโค้ชพี่เต้บอกว่า งานเขามั่นคงแต่ตัวเรามั่นคงหรือเปล่า แล้วก็มีโอกาสได้3 ปีที่ผ่านมาได้มีโอกาส มาทำออฟไลน์ค่ะลาออกจากงานประจำมาทำออฟไลน์ ก่อนอื่นต้องขอบคุณโควิดด้วย ถ้าไม่มีโควิด ถ้าไม่เจอเหตุการณ์นี้ เราคงไม่ได้เจอระบบที่ดีอย่างนี้ต้องขอบคุณสถานการณ์นะคะทำให้ตัวมิเชลเองมาเจอธุรกิจ T2R มาทำเลยแหละไม่ได้มาเจอเลย ธุรกิจออนไลน์มาเจอเครื่องมือที่ดีที่สุดในยุคที่สวนกระแสนะคะ เมื่อก่อนทำออนไลน์ดีค่ะ เราออกพบลูกค้านำเสนอ แล้วก็ปิดการขาย แต่ภาวะแบบเนี้ย เราต้องดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่า ต้อง save ตัวเองไปไหนเนาะช่วงนี้ก็อันตรายโควิดกระจายเร็วยิ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ที่อำเภอยางตลาดเยอะมากๆเลย ทุกจังหวัดต้องคอยระวังนะคะเรามองว่าอาชีพที่ดีที่สุดในยุคนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นออนไลน์ แล้วก็ต้องเป็น T2R ด้วย เพราะว่า T2R ไม่ต้องออกจากบ้านอยู่ในบ้านเราก็สามารถใช้โทรศัพท์ได้ โค้ชพี่แหม่มจริงๆแล้วเคยสมัครไว้ 5-6 เดือนก่อนค่ะแต่เราไม่ได้สนใจ ก็ต้องขอบคุณโค้ชพี่แหม่มทุกครั้งตามน้องมาตลอดเลย6 เดือนถามข่าวคราวเป็นไงมั่งน้อง รายได้ดีไหม ด้วยความสัญชาตญาณเราเนาะมันไม่มีรายได้โควิดมามีนาเมษาพฤษภาไม่มีรายได้เลย ตอบพี่แหม่มไปเลย ไม่มีค่ะพี่ มาทำ T2R พี่แหม่มบอกนะคะ ฮัลโหลค่ะ มาทำ T2R กับพี่สิพี่ขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond แล้วนะรับรายได้เป็นแสนต่อเดือนพี่แหม่มก็บอกอย่างเงี้ยตัวมิเชลเอง มานั่งคิดดูค่ะภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย รายได้พี่แหม่มเป็นแสนแล้วเราล่ะ พี่แหม่มทำได้แล้วทำไมเราก็ต้องทำได้สิก็คือคุยกับตัวเอง ช่วงปลายเดือนพฤษภานะคะก็ นั่งคิดว่าเราจะไปทำอะไรดีบอกก็พี่แหม่มก็โทรมาอีก ขอบอกก็เคยบอกแหม่มคะขอคลิปได้ไหม เพราะพี่แหม่มก็อ้าวฉันส่งให้เธอหลายรอบแล้วเนี่ยส่งจริงค่ะเราไม่ได้ลบทิ้งนะแต่เราเลื่อนผ่านก็คือเราไม่ได้สนใจ ไม่ลบค่ะไม่ลบออกแต่เลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆไม่ได้เปิดอ่านเลยก็ขอพี่แหม่มอีกครั้งพี่แหม่มก็ส่งให้ มิเชลเองก็มาเปิดคลิปดูเปิดลิงก์ศึกษาข้อมูลของท่านประธานแล้วก็ศึกษาข้อมูลของ T2R แล้วก็ ไปชวนเพื่อนสองท่าน มาไว้ที่ซ้ายกับขวา สิ่งแรกที่มิเชลเปิดใจก็คือเปิดใจตัวเองก่อนค่ะ ที่ได้บอกเกินมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเราสมัครมาแล้วตั้ง6 เดือนตั้งแต่ประมาณธันวาคม ตั้งแต่โค้ชพี่แหม่มได้ทำได้เดือนที่2แล้วโค้ชพี่แหม่มก็บอกฉันมีรายได้นะเป็นแสนเนี่ยฉันอยู่บ้านเราก็ไปเจอไปจริงๆต้องขอบคุณวันนั้นเข้าไปในกรุงเทพ ก็โค้ชพี่แหม่มก็พาเข้าไปบ้านท่านประธานเข้าไปสำนักงานนะคะก็ไปฟังนั่งฟังท่านประธานคุย ก็ส่งไปด้วยกันประมาณ3ท่านส่งเพื่อนอีก2ท่านนั่งข้างหน้าแต่ตัวเองอะนั่งข้างหลัง ก็คือไปนั่งกอดอกอยู่ข้างหลัง <laughs> ก็ยังอาจจะมีหัวโขนนิดนึง แล้วพอมานั่งนึก เรามาสมัครไว้หลายเดือนแล้วเนี่ย ได้ซิมมาตั้งแต่วันแรกที่ไปแต่เราไม่เคยเห็นคุณค่าของซิมเลยค่ะ ว่าของเขาโทรฟรีทุกเครือข่ายแล้วก็เน็ตไม่อั้นอันนี้ก็คือไม่ทราบจริงๆ พอได้มาเริ่มทำวันที่ปลายเดือนประมาณวันที่31พฤษภาคมนี้ละค่ะแล้ววันที่1ก็มาเปิดซิมโทรได้จริงเราก็ปกติเรา ใช้เครื่องใช้ไข่สีฟ้าอยู่เดือนหนึ่งก็ไม่เกิน800บาท เราก็เข้าไปที่ห้างที่โคราชนะคะไปเปลี่ยนโปรโมชั่นเอา เปลี่ยนเป็น โปรที่ถูกที่สุดก็คือประมาณ99บาทจาก899บาทเราก็ลด700กว่าบาทเนาะต่อเดือนเราก็ถือว่าโอเคทำให้เราประหยัดมากขึ้นทำให้เรา save มากขึ้น วันที่1มิถุนายนตัวมิเชลเองนะคะก็เริ่มฟังคลิปเริ่มเรียนรู้ต้องขอบคุณห้อง CEO ที่ ให้โอกาส คนใหม่ที่เข้าไปศึกษาเรียนรู้ เพราะครูทุกคนก็ทุกครั้งเราก็ทราบดีแล้วว่าอยากสำเร็จเราต้องเรียนรู้จากคนสำเร็จเราก็เดินตามคนสำเร็จ คนสำเร็จเขาทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นเรามีคนก๊อปปี้อยู่แล้ว อาชีพนี้เราทราบมาว่าเราจะสำเร็จเราทำยังไง เพราะว่ามีรุ่นพี่ที่เขาสำเร็จเป็นแบบอย่าง ชี้แนะช่องทางให้เรา แล้วมิเชลเองก็มา list รายชื่อ ตั้งเป้าหมายค่ะ เป้าหมายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ตัวเราวันนั้นอุ้ยไม่ตั้งยาวหรอกขอเดือนนี้แหละรายได้สัก100,000ตำแหน่งไอ้ sapphire ไอ้ jade ไอ้ ruby เราไม่ได้สนใจ เราสนใจ100,000เขาทำยังไง พอเราตั้งเป้าหมายอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราทำได้นะเรารีดรายชื่อค่ะ ประมาณ100ท่าน โทรสิ่งที่เราเรียนรู้จากคลิปฟังจากโค้ชพี่ๆเสร็จแล้วเราก็อธิบายให้เพื่อนฟัง อธิบายโทรบ่อยๆติดตามบ่อยๆบางท่านเขาก็ลบไลน์เราทิ้งนะแต่เราไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่าเรา เป้าหมายของเราชัดเจนกว่าแล้วเราคิดว่าเราเอาสิ่งไหนไปให้ เพื่อน ตั้งเป้าหมายทุกวันค่ะ วันนี้ต้องคุย5คน ทำแบบนี้ทุกวันเช้าเข้าเรียนรู้9โมงออกห้อง เป้าหมายเราโฟกัสเราทำซ้ำๆทำแบบนี้โทรถามเพื่อนส่งลิงก์ส่งใบปลิว ไม่มีอะไรในทุกวันเราก็จะใช้3คำอย่างที่โค้ชพี่ๆบอกนะคะว่า ใช้เน็ตเดือนเท่าไหร่เขาก็ตอบเราอยู่แล้ว300มั่งขั้นต่ำมันก็ประมาณ300กว่าบาท500 800 1,000กว่าขึ้น เราก็แนะนำเลยว่าของเรามีโปรดีๆนะ175 บาทปีหนึ่ง2,090 บาท แล้วเราก็อาทิตย์เราก็ถามต่อแล้วเคยได้เงินคืนไหมเขาก็ต้องตอบเราค่ะว่า ไม่เคย พอยิงคำสามที่สามเราก็ถามต่อเลยเราเคยถ้าได้เงินคืนแล้วคุณสนใจไหม นี่เราก็ได้คุยกับเขาต่อ เพื่อนๆเราก็บางคนบางท่านมีตอบเลยมีเหรอแค่นี้เราก็สามารถอธิบายต่อได้ค่ะ
โค้ชคะเหลือเวลาอีก1 นาทีค่ะ
ค่ะสิ่งแรกที่มิเชลพูดก็คือพูดไซส์เดียวเลยค่ะ พูดไซส์ XL เพราะตัวเองสมัครไซส์ XL เนาะก็ประกาศโครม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 ชวนเพื่อนให้มีรายได้หลักแสนแล้วก็พูดเลยวันนั้นเพิ่งแนะนำไม่ถึง7ท่าน บอกเลยว่าฉันนี่นะ รับรายได้เดือนละ100,000จาก T2R พูดทุกวันอยากให้สมาชิก คนที่เขาตามเอ๊ะทำไมเราได้สิ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้ เรายังไม่ถึงเลยแนะนำได้แค่7คนเราประกาศบอกตัวเองทุกวันบอกตัวเองทุกวันแล้วก็บอกเพื่อนนะคะ แล้วก็เราคิดว่าเรามองโอกาสแล้วเอาสิ่งดีๆไปให้เพื่อนก็พูดแค่โปรดี VIP เน็ตแรงโทรฟรีทุกเครือข่ายช่วยให้เราประหยัดรายได้นะคะ สุดท้ายก็คือมิเชลอยากจะบอกว่าจิตเราตั้งมั่นโฟกัสค่ะใจเราต้องเชื่อว่าเราทำได้สมองเราไม่ต่อต้านแล้วเราไม่ต้องคิดว่าเราจะทำได้ไหมเนาะเราไม่คิด ก็คือ สุดท้ายเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ ต้องก่อนอื่นต้อง ขอบคุณห้อง CEO นะคะขอบคุณโค้ชทุกท่าน ขอบคุณ ที่ให้ตัวมิเชลเองวันนี้มาแบ่งปัน ขอบคุณ ท่านประธานเคนขอบคุณบอสลุงและทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ เป็นมนุษย์เงินล้านใน T2R ทุกท่านสวัสดีค่ะขอคืนไมค์ให้โค้ชหนูสวัสดีค่ะ